เห็นหลายอยู่บ่ ปวดคออยู่บ่
สองถามก็ปวดตัว
บ่ปวด
บ่ปวดเฮ็ดจั่งใดก็ปวดอยู่ติ
โอ้ปวดเป็นอยู่ติจังเห็นทนทายาทโอ้หัดปวด ขาละปวดบ่
อืม
ขาบ่เป็นเป็นแต่มือมือมือข้างขวา มันเป็นทั้งสองข้าง
มีทั้งสองนั่นแหล้ว
เป็นทั้งสอง มื้อนี้กินนมเบิดจักขวด
ขวดเดียวน่ะบ่ได้กินหลายดอก
โอ้กินนมเบิดขวดเดียว
บ่ได้กินพอสองขวดจักเทื่อ
โอ้ตอนนี้กินเบิดสองขวดจักเทื่อปกติจะเป็นนมกล่องกับฟาดเทื่อสองเนาะ
อืม
สองสองสามสองสามหก เจ็ดแปด ถ้าร้านผ้ากินเอาโยเกิร์ตอยู่บ่มื้อแลง เอาอยู่บ่โยเกิร์ต แน่ใจ ซื้อมาให้กินเด้
ซื้อมากิน
เนี่ยหากว่าบ่
บ่ซื้อมาก็บ่กิน
โอ้ยไม่
แพงไว้แน่ถ้าไป ใส่ธุระลูกเอ้ยข้าวความกินยังบ่อิ่มจักเทื่อ
เออ เออก็คงอยู่ ข้านใส่บาตรเว้ยย่านบ่ได้กินนะ หากินโลด กินแล้วแต่ของเฟื่อนแข็งแรงทำตัวเป็นตาหากอย่าเว้ายากสิได้ไปเลาะดนๆเว้ายากนี่โอ้ยไปสามมื้อตีกลับบ่ม่วนแม่นเด้เด้
บ่อยู่จักอาทิตย์พุ่นจั่งมา
แล้วซาจะบอกไผ
บอกอีนิดนั่นล่ะ
ฟังบ่
ฟัง
เชื่อบ่
เชื่อ
เออแต่ว่ามันขับรถมาแม่นบ่
บ่ต้องมายังว่าอยู่เป็นอาทิตย์จั่งมา
เจ้าเจ้าเคยสั่งลูกได้บ่
โอ้ยก็ยังว่ามันใกล้แล้ว
โอ้ย
เที่ยวไปเที่ยวมาเทิงรถน่ะมันสึกหรอ
ว่าก็บ่ได้บอกว่ามันบ่สึกหรอได้รถมันซื้อมาเฮาบ่ใช้งานก็สิเอิ้นรถที่หยังซั่นโอ้คนเฮา
บาด ก็ ถึงจะโคนโขคนนั่นล่ะเที่ยวไปเที่ยวมาหลาย
อ้ามันก็ธรรมดาดีบ่ดีมันก็ดีคือเก่าเที่ยวมาตั้งเท่าใดแล้ว
มันก็บ่ดี
เห็นเป็นหยังก็เที่ยวหาเวลาเที่ยวเที่ยวคือเก่า
บ่อยากให้เที่ยวหลาย
เนาะเที่ยวแล้วเว้ย
เที่ยวอยู่เป็นอาทิตย์พุ่นจั่งมา
อ่ามีแม่ผู้เดียวแม่ก็ยังเว้าง่ายๆบัดนี้
หาเงินซะก่อนได้
เออแม่ก็ยังเว้าง่ายๆบ่ค่อยดื้อบ่ค่อยหยาบ
คันพอได้เสียค่ารถแหน่
เออขายหยังก็เสียนั่นล่ะ
ค่าธนาคารแหน่
เออขายหยังก็สิหาเอาดอก
หามาก็ใช้บ่ได้เก็บ